เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดต ราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปีผลิต 64/65 เดินทางมาถึงงวดที่ 11 กันแล้ว ล่าสุดเพจ Facebook กรมการค้าภายใน DIT ได้อัปเดต ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่าง ราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังงวดที่ 11 นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สำหรับหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้งที่ 25% นะคะที่มีระยะเวลาเก็บเกี่ยวจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือนแต่ไม่เกิน 12 เดือนสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกมันสำปะหลังโดยระบุวันที่เพาะปลูกตั้งแต่ 1 ตุลาคม 63 ถึง 31 มีนาคม 65 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ 1 ถึง 30 กันยายน 65 นะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 3.04 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 2.50 บาทต่อกิโลกรัมส่วนต่างสำหรับการจ่ายในงวดนี้ไม่มีการชดเชยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาเป้าหมายนะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 2.50 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ 3.04 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนต่างของงวดนี้นะคะไม่มีการจ่ายชดเชยเนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาเป้าหมายนะคะ อัปเดตราคาอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีผลิต 64/65 งวดที่ 11 นะคะ